สำหรับรถของน้องบรรดาศักดิ์เนี่ยนะครับก็เป็นรถ สี่ ประตู Highlander ยกสูงเกรด Z นะครับลำนี้โปรดาวเริ่มต้น ห้าหมื่นเก้าพัน พร้อมจัดเซ็ตช่วงล่างจบๆล้อแม็กเลือกลายได้งานแท้งานรีดเบาของพี่หนุ่มเม้ง สวัสดีครับผมบีไฮแลนเดอร์นะครับจากอีซูซุกิมอเตอร์บ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับวันนี้นะครับบีก็ได้นำข้อมูลดีๆนะครับรายละเอียดดีๆมาให้ทุกคนได้ชมนะครับกับเรื่องของตัวกันโคลงนะครับเป็นตัวแก้กันโคลงด้านหน้างัดนั่นเองนะครับด้วยการใช้ลูกหมากกันโคลงพิเศษนะครับซึ่งมีระยะที่ดีและที่พอเหมาะนะครับทำให้เวลานำไปใช้งานเนี่ยนะครับรถนะครับไม่โคลงนะครับเวลาเจอพื้นถนนขรุขระรถไม่ดึงนะครับเจอร่องตามข้างถนนนะครับรถไม่ดึงลงซ้ายหรือลงขวานะครับตัวนี้เนี่ยนะครับพี่บีเนี่ย ได้ทดสอบด้วยรถตัวเองมาแล้วนะครับเป็นระยะเวลาประมาณสองเดือนนะครับทำให้ได้สมรรถนะฟีลลิ่งของด้านหน้านะครับ ดีขึ้นเยอะๆอย่างเห็นได้ชัดอย่างผิดหูผิดตาเลยนะครับคือการควบคุมพวงมาลัยเนี่ยง่ายขึ้นพวงมาลัยไม่รู้สึกว่า หลวมนะครับปกติเนี่ยถ้าเป็นตัว กันโคลงเดิมเนี่ยนะครับจะรู้สึกเวลาที่เจอถนนพื้นขรุขระเนี่ยจะรู้สึกว่าเหมือนพวงมาลัยมันหลวมหรือว่าล้อมันหลวมอะนะครับถ้าใช้กันโคลงเดิมนะกับรถโหลดเท่านั้นนะครับทีนี้เนี่ยพอเปลี่ยนเป็นตัว ลูกหมากกันโคลงแต่งแบบนี้นะครับมันทำให้การควบคุมพวงมาลัยเนี่ยควบคุมพวงมาลัยได้ง่ายขึ้นนะครับรู้สึกตึงมือแน่นขึ้นนะครับไม่โคลงและที่สำคัญเห็นได้อย่างชัดเลยเวลาที่เข้าโค้งนะครับมันจะไม่มีอาการรู้สึกว่าพวงมาลัยหลวมนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งชัดๆเลยเวลาเจอพื้นร่องถนนข้างๆถนนนะครับเป็นร่องที่เขาขูดไว้ครับเป็นร่องเป็นแบบพื้นถนนที่ไม่เรียบนะนะครับเวลาเราขี่ผ่านไปปุ๊บเนี่ยนะครับมันจะดึง ควบคุมพวงมาลัยไม่อยู่เลยนะครับอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายด้วยนะครับในสำหรับรถโหลดนะถ้าไม่แก้ด้วยตัวนี้นะครับและที่สำคัญนะครับนอกจากที่เราได้ในเรื่องของมันไม่หักแล้วนะครับเพราะว่าเวลาเราโหลดรถเนี่ยถ้าใช้กันโคลงตัวเดิมเนี่ยตำแหน่งมันจะเปลี่ยนตัวสูงนะครับกันโคลงเนี่ยนะครับมัน จะงัดลงนะครับต้องใช้กันโคลงที่ยาวขึ้นอย่างตัวเนี้ยนะครับกันโคลงเดิมเนี่ยมาจากโรงงานเนี่ยห้านิ้วนะครับถ้าเราโหลดหลังคันนี้โหลดหนึ่งนิ้วนะครับก็ต้องปรับกันโคลงนะครับให้ยาวกว่าของเดิมเนี่ยนะครับเป็นหกนิ้วนะฮะมันก็จะได้ระยะเท่าเดิมนะครับก็จะทำให้ไม่หักแล้วก็ได้สมรรถนะที่เพิ่มขึ้นมา ด้วยนะครับนอกจากมันจะช่วยเรื่องของไม่หักแล้วนะครับตัวนี้เนี่ยสามารถปรับได้นะครับแล้วก็ตัวลูกหมากเนี่ยนะครับแข็งแรงแล้วก็แน่นหนาด้วยนะครับ test แล้วทดสอบแล้วใช้เวลามาสองเดือนผ่านนะครับจริงๆแล้วเนี่ยข้อมูลตรงนี้เนี่ยนะครับในรถกระบะเนี่ยนะครับเพิ่งเอามาใช้ได้ประมาณปีสองปีนะครับซึ่งตัวกันโคลงเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีเฉพาะรถเก๋งแล้วก็รถสนามแข่งเท่านั้นนะครับใช้เฉพาะรถเก๋งโหลดแล้วก็รถในสนามแข่งเท่านั้นรถกระบะรถ เอส ยู วี ไม่มีครับนะฮะมันเพิ่งเกิดได้แค่ปีสองปีเท่านั้นเองนะฮะทีนี้เนี่ยเขาก็นำมาใช้กับรถ กระบะแล้วก็รถ เอส ยู วี นะครับก็เลยทำให้ได้ลูกหมากกันโคลงแบบนี้แหละนะครับบอกเลยว่าสมรรถนะดีมากๆครับเปลี่ยนแล้วดีเปลี่ยนแล้วแม่งพลิกโลกนะทีนี้ครับไปดูข้อมูลรถคันนี้กันบ้างนะครับว่าแต่งอะไรกันบ้างเนาะนะครับไปเชิญเลยครับ เริ่มจากตัวล้อเลยนะครับ เริ่มจากตัวล้อแล้วก็ช่วงล่างก่อนเลยครับลำนี้โหลดไม่เยอะนะครับแต่เมื่อโหลดแล้วตำแหน่งกันโคลงมันเปลี่ยนแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเปลี่ยนตัวลูกหมากกันโคลงหน้านะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับก็โมต่อไปก็จะเปลี่ยนให้ทุกคันแหละนะครับเนี่ยครับ นี่ครับตำแหน่งนะฮะถ้าเราไม่เปลี่ยนนะครับกันโคลงเนี่ยนะครับมันจะงัดลง นะครับถ้าเป็นตัวเตี้ยกันโคลงมันจะงัดขึ้น นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นตัวสูงเนี่ยเราต้องปรับลูกหมากกันโคลงเนี่ยให้ยาวขึ้น นะครับจากตำแหน่งเดิมที่โหลดนะครับถ้าโหลดหนึ่งนิ้วก็ปรับขึ้น นะครับปรับให้ยาวขึ้นหนึ่งนิ้วถ้าสองนิ้วก็ปรับให้ยาวขึ้นประมาณหนึ่ง หนึ่งนิ้วครึ่งหรือสองนิ้วแล้วแต่นะครับเพื่อความเหมาะสมให้ในระยะอยู่ในตำแหน่งเดิมนะฮะโช้ค Profender ครับลำนี้นะครับแก้ล้อแบะให้เนาะนะครับส่วน ยางแล้วก็ล้อนะครับล้อแม็กนะครับเป็นแม็กงานแท้มีรับประกันให้สิบปีนะครับเป็นล้อแบรนด์ เอ็ม เค Sport ของพี่หนุ่มเม้งการยางนะครับ คันนี้ ที สามสิบเจ็ด ก้านยกนะครับลายอมตะลายยอดฮิตออฟศูนย์นะครับสีดำเงาหยอดแดงนะครับตกแต่งด้วยตัวครอบเบรกสีดำปิดดุมสีดำน็อตเดิมยางจะเป็นตัว Sport X Neo Terra เบอร์สอง หกห้าทับหกสิบนะครับเป็นรถที่เน้นโหลดแล้วสเปคใช้งานนะครับไม่เน้นเตี้ยเน้นแบบยีราฟแคะแท้ๆเลยแหละนะครับดูด้านหลังกันบ้างครับด้านหลังนะครับโหลดสองนิ้วนะครับดัดแหนบนะนะครับล้อ ที สามสิบเจ็ด นะครับก้านยก เอ็ม เค Sport นะครับรับประกันสิบปีเป็นล้อรีดเบาเทคโนโลยี Performing นะครับช่วงล่างนะครับ Profender นะครับทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะครับบอกเลยว่าชุดนี้เนี่ยเข้าโค้งสาดโค้งมันแน่นอนนะครับ โหลดอยู่ที่ประมาณเนี่ยครับมีระยะหรือประมาณสักหกนิ้วนะครับเนี่ยครับมีระยะช่วงเด้งพอดีเลยยางเบอร์หกสิบนะฮะช่วงล่างแก้ให้จบๆนะครับมีแก้อะไรบ้างครับไปดูครับนี่ครับช่วงล่างนะครับแก้เพลางัด เพลายันเพลาตกท้องช้างแก้ให้หมดเลยเพลาตรงๆแบบนี้สูตรจบๆแบบนี้นะครับพร้อมกับตัวแป้นปรับองศาโช้คนะครับทำให้สมรรถนะในการเข้าโค้งเนี่ยเข้าโค้งได้หนึบขึ้นนิ่งขึ้นนะครับรถไม่โยน รถไม่ดึง ไม่ยื้อแน่นอน นะครับ สวยมากครับบอกเลยจบสุดแล้วนะฮะ สำหรับรถของน้องบรรดาศักดิ์เนี่ยนะครับก็เป็นรถสี่ประตูแฮนเดอร์ยกสูงเกรด Z นะครับลำนี้โปรดาวเริ่มต้นนะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน พร้อมจัดเซ็ตช่วงล่างจบๆล้อแม็กเลือกลายได้งานแท้งานรีดเบาของพี่หนุ่มเม้งเลือกได้หมดเลยนะครับยางเลือกสเปคได้นะครับทรงโหลดเลือกได้นะครับชอบหน้าหนึ่งหลังสองหน้าสองหลังสี่หน้าสองหลังสามหน้าสามหลังห้าเราสามารถเลือกได้หมดเลยช่วงล่างเซ็ตให้โช้ค Profender นะครับมีการแก้กันโคลงงัดให้เป็นเวอร์ชั่น สี่จุดหนึ่ง ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับไปแก้ไปแก้ด้านหน้าแล้วนะครับแล้วก็แก้เพลาเพลานะครับเพลากลางนะครับเพลาหน้าเพลาท้ายเฟืองท้ายแก้ให้หมดนะครับตั้งระยะล้อให้นะครับล้อไม่เดินหน้าไม่ถอยหลังนะครับสูตรแบบนี้นะครับทำได้ เหมือนกันหมดนะครับแต่ถ้าทำแล้วขับดีเนี่ยนะครับอันนี้มันก็ต้องลองกันเนาะนะครับอย่างรถของที่สูตรที่พี่บีแต่งพี่บีทำเนี่ยนะครับก็จะเป็นรถที่ จัดสูตรเอง นะครับจัดสูตรเสร็จปุ๊บก็ต้องมา test เองว่า test แล้วเนี่ยนะครับมันได้สมรรถนะที่เราพึงพอใจไหมลูกค้าเนี่ยถ้านำไปขับขี่แล้วเนี่ยจะปลอดภัยไหมแล้วก็จะได้ความนุ่มความหนึบมันจะแข็งมันจะกระด้างไหมนะครับตรงนี้เนี่ย ผมสามารถบอกได้เลยนะครับว่าลำนี้ขับแม่งโคตรดีครับเข้าโค้งร้อยสี่ ร้อยห้าเอาอยู่แน่นอนนะครับนุ่มๆเหนึบๆนะครับไม่ย้วยนะครับแล้วก็ไม่โค้งไม่กระด้างไม่แข็งรับประกันการันตีให้ช่วงล่างจบๆแบบนี้นะครับถ้าใครสนใจรถโปรโมชั่นพร้อมแต่งช่วงล่างสูตรเด็ดๆสูตรจบๆเฉพาะเฉพาะแบบนี้นะครับก็มาหาพี่บีได้เพราะว่าแต่ละที่เนี่ยผมเข้าใจแหละว่าจัด สูตรช่วงล่างได้เหมือนกันหมดแต่ถ้าจัดแล้วขับดีได้ feeling ได้สมรรถนะที่ดีนั้น มันก็ต้องมาหาพี่บีแล้วครับเพราะว่าพี่บีเนี่ยลองเจ็บลองปวดมาหมดแล้วนะครับ test ให้หมดแล้วนะครับอันไหนดีไม่ดีนะครับเราบอกหมดเราก็จะแก้ให้หมดนะครับนำมาแต่สิ่งที่ได้ สมรรถนะสูง ไปสู่ลูกค้า รับประกันได้ว่าออกรถกับพี่บีเนี่ยนะครับได้รถที่ขับดีแน่นอนนะครับออกรถเนี่ยออกที่ไหนก็ออกได้ครับแต่ถ้าออกแล้วแต่งแล้วแบบนี้ถ้าแต่งแล้วขับดีเนี่ยก็ หายากครับบอกคุณตรงนะฮะไม่มีใครกล้าพูดหรอกว่ารถคันนี้เนี่ยร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบเข้าโค้งแล้วเป็นไงบ้างถ้าเราไม่ลองไงนะครับแต่ถ้าการจะลองได้ก็ต้องเสี่ยงดูบ้างนะครับต้องมีใจนะครับ มันจะทำแบบสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะครับช่วงล่างมันเป็นช่วงที่สัมผัสกับถนนเนาะนะครับพี่บีก็ขอฝากคลิปดีๆคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวให้น้องเบนซ์นะครับพาชมรถรับพันเลยครับสวัสดีครับบ๊ายบาย